สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะ30 ผมจะมาเล่นเกม Minecraft เย้ EP ที่ 4 หรือ 5 ไม่รู้ คงจะเป็น EP ที่ 5 นี่แหละ ผมก็มาเล่นคนเดียวเหมือนกัน เล่นคนเดียวอีกแล้วนะครับ ผมจะมาทำสะพานข้ามนะครับ ทำสะพานข้ามตรงนี้จากถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาหินก่อนนะครับ ผมจะสลับเป็นหินแล้วก็กับไม้นะครับ มาเอาหินข้างล่างใต้เมือง ผมทำเมืองเอาไว้นะครับ ผมเล่นนอกรอบนะครับ ก็เลยทำเมืองตรงนี้นะครับ ผมเล่นนอกรอบ กระโดดลงไปเลย ข้างล่างก็มีสลาม ผมไปเจอสลามมานะครับ ไบโอนะครับ ไบโออะไรไม่รู้เลย เลยตีมาเอามาทำเป็น อะไรไม่รู้ที่มันเด้งๆนะครับ สลามบล็อกอะไรเนี่ย ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอเพชรก็คงดีอ่ะ โอเค ปักทอดไป แล้วก็ขุดไป ปักทอดไป ถ้าไม่ปักมันมืด เมื่อได้ยินเสียงซอมบี้ไกลๆ ไม่สนนะครับ ผมจะเอาหินไปทำเป็นสะพานนะครับ โอเค ปักไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ แม่มี pickaxe สำรองเนี่ย ไปพักง่ายๆ มี pickaxe สำรองนะครับ redstone ก็ขุดไปด้วย ขุดไปเลย โอเค redstone ก็เยอะอยู่ เอาไปสักเท่าไรดี เอาไปชุดหนึ่งแล้วกัน ชุดกว่าๆ เอาไปชุดกว่าๆแล้วกัน ไม่ต้องรีบนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ เทปนี้ผมจะอัดยาวไปเลย ในเมืองมีดินด้วยเลย ไม่จะรู้ในเมืองมีดิน ขุดไปขุดไปขุดยาวๆ โอเค เมื่อได้ยินเสียงลาวาเลย เมื่อได้ยินเสียงข้างๆนะครับ ไม่ต้องโซนลาวาอันตรายเหมือนกัน จะครบชุดแล้วเอาไปชุดกองปลา ทุกคนได้ยินไหมครับลาวามันได้อยู่แถบตรงเนี้ยนะครับ ว้ายอยู่ตรงหน้า ว่าแล้วบอกอย่ามาอยู่แถบซ้ายมาอยู่ตรงหน้าเลย ไปวิ่งกลับนะครับจะไปขุดอีกด้านหนึ่ง โอเคขุดอีกด้านหนึ่งลาวาไปเชิญหน้า โอเคกดไปไม่รีบ บักท็อตด้วยมืด ผมก็ตัดไม้มาแล้วนะครับไม้ก็เยอะอยู่ โอ้จะเล็กเอาไปเผา ขุดเหล็กไปด้วยนะครับที่บ้านไม่ค่อยมีเหล็ก โอ้ redstone จะเยอะไปไหนวะ redstone โคตรเยอะเลย โอเค ดูดิได้หิน34ก้อนแค่นี้คงจะพอนะครับ ไปกลับบ้าน มืดแล้ว เตรียมตัวดาบูกับซอมบี้ได้เลย เตรียมตัวสู้กับซอมบี้ skeleton กับ creeper ได้เลย spider ด้วย ชวง วิ่งกลับบ้านดีกว่าถ้า monster ยังไม่เกิดกลับบ้านก่อน วิ่งกลับบ้านไปนอนเลย โอเค นอน ผมไม่กล้าสู้ก็ไม่กล้าสู้นะครับ ผมไม่มีเกาะ ปิดประตู สกิลตี้ไปไหนวะ เมื่อกี้นี้คนยังเห็นอยู่เลย อ๋อหนวด เอ้ย สเกลวันนี้ ลบ แหม กระจอก สเกลกระจอกวะ โอเค ผมจะมาทำสะพานข้ามนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนมันมีอะไรคาหรือเปล่า เอาเหล็กมาเผานะ อันนี้ก็เก็บไปให้หมด โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะเก็บไว้นี่ก่อน เก็บฟินกัน ผมจะทำตรงไหนดี ผมดูเชิงก่อนจะทำตรงไหนนะครับ ตรงนี้แล้วกัน ขามาแต่รูปก่อน ผมจะเลือกเป็นไม้ดำนะครับ โอเค ผมโอเควางเลย อย่างนี้ โอเค พอได้อยู่ วางเป็นตีบล็อกนะครับ กดย่อ วางไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เทปนี้ผมจะอัดยาว วางไปเรื่อยๆ ไม้มีเยอะ ไม่ต้องอย่าเพิ่งอนุรักษ์นะครับ วางพลาด โอเค วางไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ โอเคจะถึงฟากแล้ว โอเควาง ถ้าถึงฟากผมจะตีขอบด้วยเป็นหินนะครับ โอเคถึงฟากแล้ว ให้มันติดเกาะ ผมจะทำให้มันติดเกาะเลยนะครับ โอเคติดเกาะ ผมไปเข้า บันไดก่อนนะครับ ผมจะไปเข้าบันได อันหนึ่งบันไดสักอันหนึ่งบันไดหินนะครับแล้วก็ บันไดไม้สักอันหนึ่ง อย่าลืมเอาดินไปด้วยเอาไป วางที่พื้นที่มันไม่เรียบนะครับ ไม่ปิดบังด้วยจะตัวอะไรเข้า โอเค โอ้เอาบันไดหินมาวางก่อน ไม่ใช่บันไดหินบันไดไม้ ดิน เอาดินมาวางตรงนี้ก่อน ทุบๆไป บันไดหินเอาวางตรงนี้เอาวางตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้โอเค แล้วก็เอาบันไดไม้ไว้ตรงกลาง แล้วก็ไปอย่างนี้ โอเค แล้วก็ตีขอบด้วยหิน โครงสร้างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่พอโอเคอยู่ โอเค แก้เสร็จแล้ว โอเคก็เสร็จแล้ว แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับทั้งสองฝั่งเลย โอเค แล้วก็หินวางเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ก็ต้องใช้หินขรุขระให้มันสวยดีนะครับ เลยต้องใช้หินขรุขระ ทุกคนใช้หินอะไรก็ ถ้าชอบหินไหนก็ใช้หินนั่นนะครับ ไม่ต้องตามผมก็ได้ โอเค เสร็จแล้ว ผมมีคราฟบันไดไม้อีกนะครับ ผมเอามาแค่4ขั้นเอง บันไดไม้ โอเค จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค จะเสร็จแล้ว ถ้าวางบนไดไม้ปุ๊บ เสร็จทันทีเลย เสร็จแล้ว เย่ บันไดไม้เสร็จแล้วนะครับ ทางข้ามเสร็จแล้ว เย่ เสร็จแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ อย่างนั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย